คืนนี้เรามาชมดอกกุหลาบกันค่ะ เป็นดอกกุหลาบสีเหลือง ตอนแรกอะจะซื้อสีขาวมานะคะ แต่ทีนี้มันเป็นดอกตูมค่ะ ตอนที่อยู่ที่ร้านน่ะ ก็ถามพ่อค้าแล้วนะ ว่าใช่สีขาวไหม เขาบอกว่าใช่ค่ะ ไอเราก็ด้วยความรีบเนาะ ก็คิดว่าน่าจะใช่แหละ พอซื้อกลับมาบ้านแล้ว พอดอกกุหลาบเริ่มบาน เอ๊ะ มันไม่ใช่สีขาวนี่นา ทำไมมันออกเหลืองๆ มันก็เริ่มบานขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดอกกุหลาบนะ เริ่มบานขึ้นเรื่อยๆ ก็เห็นสีชัดเจนว่ามันเป็นสีเหลืองค่ะ สงสัยจะต้องไปต่อว่าพ่อค้าซะแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อมาใหม่ค่ะ ดอกกุหลาบสีขาว จะซื้อมาสักต้นสองต้น ดูก่อนนะ ที่ซื้อมานี้ก็ไม่รู้จะรอดไหม เป็นคนชอบดอกไม้อะ ก็เลยพาทุกท่านมาชมดอกไม้ตอนกลางคืนกันค่ะ นี่ ก็วนไปวนมาอยู่นี่นะคะ หาเรื่องคุยกับทุกๆท่านไงที่เข้ามาชมอะ นี่ก็เป็นสีแดงค่ะ 3 ดอก เดี๋ยวรอดูนะคะ ดอกกุหลาบสีแดง สีแดงมี2ต้นแล้วนะ เดี๋ยวจะทยอยซื้อมาค่ะ ยังไม่ได้เอาลงดิน ยังไม่ได้ซื้อกระถางมาใหม่เลย ยังไม่มีเวลาเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็สีแดง บานแบบว่าใกล้จะร่วงแล้วค่ะ บานเต็มที่แล้วค่ะ มันก็เหมือนกับผู้หญิงอะเนาะ จากเป็นสาว พอนานๆไป คนเรามันก็ต้องแก่ทุกคนน่ะเนาะ พอบานเต็มที่แล้ว ดอกมันก็จะร่วงโรย ใช่ไหมคะ เนี่ย ก็จะวนไปวนมาตรงนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้จัดอะไรเลยค่ะ มันก็จะดูรกๆไปนิดนึง ก็จะวนเฉพาะเนี่ย อยู่รอบๆต้นดอกกุหลาบนี่ค่ะ ก็ชมดอกกุหลาบก่อนนอนทุกคืนนะ ตอนเช้าก็ชมมา เป็นคนที่ชอบดอกไม้ เช้าเย็นนะ หลังจากที่เรา ชมดอกกุหลาบไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาชม พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์สวยๆในคืน น่าจะวันแรม2 ค่ำค่ะ ข้างแรม แต่พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูใหม่ค่ะ มันใช่ข้างแรมไหม แต่พระจันทร์สวยอะสวยมากเลย ซูมไปแล้วนิดนึง ถ้าไม่ซูมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ มาชมมุมนี้กันต่อค่ะ มุมนี้ก็จะสว่างหน่อย ดูค่ะ ลมก็แรงค่ะ อากาศก็เย็นเย็น แต่เราก็ ยังจะชมพระจันทร์ต่อค่ะ คืนนี้ดูจะ ไม่มีดาวค่ะ มีแต่พระจันทร์สวยๆค่ะ เราก็จะชมความสวยงามของพระจันทร์นะคะ พระจันทร์ในวันแรม ในคืนวันแรม2 ค่ำเดือน 2ค่ะ ดึกแล้วนะคะเนี่ย ดูลมค่ะ คนค่ะลมแรงมากเลย สังเกตค่ะ ดูค่ะ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่องศานะคะเนี่ย รู้แต่ว่า มือเย็นเท้าเย็นไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ เหมือนน้ำแข็งเกาะเลย เอาภาพสวยๆพระจันทร์สวยๆมาฝาก ทุกท่านค่ะโดยเฉพาะ ท่านไหนที่ ทำงานอยู่ในเมืองค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้เห็น พระจันทร์สวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ เขาบอกว่า ชมพระจันทร์ถ้าชมพระจันทร์คนเดียวนะ อย่าชมนานค่ะ มันจะเหงาค่ะ คือถ้าชมพระจันทร์นานๆเนี่ยควรจะ ชมกันหลายๆคนหรือไม่ก็ชมแต่เป็นคู่ค่ะ ชมนานไม่เป็นไรค่ะมันไม่เหงาค่ะ พระจันทร์เนี่ยมันสวยมันมี มนต์ขลังอะไรสักอย่างนะคะ ถ้านั่งชมพระจันทร์คนเดียวมันจะรู้สึกเหงาเหงาหงอยหงอยยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย นะ มันจริงหรือเปล่าก็ต้องลองทำดูนะคะ เป็นจริงดังเขาว่าหรือเปล่าก็ต้องลองนั่ง ดูพระจันทร์นานๆคนเดียวดูนะคะ ถ้ายังไงถ้าลองดูแล้วก็ เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ คงไม่มีใครทำอย่างนี้แล้วเนาะ ดึกแล้วอากาศเย็นๆลมพัดแรงๆแบบนี้น่าจะนอนห่มผ้าอยู่ในบ้านอยู่ในที่นอนอุ่นๆดีกว่านะคะ แต่ก็คืออยากจะให้ ได้ชม พระจันทร์สวยๆบรรยากาศดีๆค่ะดูลมพัดแรง สังเกตใบไม้ค่ะสังเกตกิ่งไม้ลมพัดแรงมากเลย ดูค่ะ โชคดีหน่อยตรงนี้มันสว่างค่ะ สงสัยจะใกล้ไปเนาะ ซูมไปภาพก็แตก ดูท่าว่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ มันหนาวแล้วค่ะลมพัดแรงเหลือเกิน ลมพัดอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าอย่างนั้นก็ ต้องขอตัวเข้าบ้าน ไปนอนก่อนดีกว่าค่ะหนาว ก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีค่ะ พรุ่งนี้ตื่นมาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ลมมาอีกแล้วค่ะ ดู ลมแรงมากเลยค่ะ